เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางค่ะท่านผู้ชมขาชุดนี้ของพ่อพรมใส่ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนฮอด 6 ทุ่มเนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขแนวทางชุดขอบจักรวาลใส่ได้ทุกหุ้นทุกหวยภายในมื้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนที่เขามาพบเจอกะ อย่าลืมพิจารณาเมืองทุกอย่างทุกหุ้นทุกหวยเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางพิจารณาตามนี้สำหรับมื้อนี้นะคะ เลขหลัก 90123ตัวประกบ 4 5 6 7 8 จับคู่บนล่าง ได้ 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38 เลขวิน 4 5 7 8 เอ้ย 4 0 4 7 8 5 ตัวระว่างคือ 0 กับ 4 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมสำหรับครั้งนี้เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมานเมื่อวานนี้หลายท่านหลายคนก็สิถามว่าลุงหมานเข้าตัวใด ของลุงหมานเข้า80 เข้า 70 เข้า 71 นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ 17 เอามื้อนี้ลุงหมานให้มาลุงหมานบอกว่าเป็นน้อยมัดร่วม7น้อย7น้อยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ว่าสิเป็นน้อยเฉพาะกิจน้อยกาชาดน้อยพิเศษน้อยสามัคคีน้อยพัฒนาน้อยปกติน้อย VIP นะคะ7น้อยนี่สามารถแล้วบอกว่าบ่ต้องกลับพร้อมเด้ไม่ต้องกลับพุ่นนี่ละว่ามี 12 13 14 15 16 23 24 25 26 3 5 4 3 5 3 6 4 5 4 6 5 6เอาท่านผู้ชมลองมึงตัวเลขกับบ่หลายตัว5 9 10 11 12 13 14 15 ชุดนะคะมึงประกอบกันนะคะ ตัวใดเอามือให้แอดให้สิขีดให้มึงเลยว่าตัวคือกันคือ 15 14 16 24 25 26 34 35 36 นี่ค่ะ ตัวคือกัน มีอยู่เก้าชุด ท่านผู้ชมจัดเลยนะคะ เอาสิขีดไว้ให้ข้างนี้ก็ได้ เอานี่ สิได้รู้จักว่า ตัวเลขแนวทาง ตัวใดเฮาสิเน้นจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของพ่อพรหม เป็นฮานอย มัดรวมเจ็ดนอย ของพ่อพรหมก็ใส่ได้ทั้งเจ็ดนอยนะคะ สายนอยรู้จักดี เล่นได้ทั้งเจ็ดนอย อันนี้ก็เจ็ดนอย อันนี้ก็เจ็ดนอย สำหรับนอยนะคะ เฮาสิวัดกันเป็นเจ็ดนอยเลยบาดนี้ เริ่มแต่มื้อนี้เป็นต้นไป วัดเบิ่งว่าทั้งเจ็ดนอยนี่ ของพ่อพรหมสิเข้าจักโต ของลุงหมานเข้าจักโต ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางฮานอยรวมพลัง ของพ่อพรหมกับของลุงหมาน ท่านใดที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมแชร์ออกไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้แอดเจนางได้ยอดวิวนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอดเนาะ สำหรับฮานอยนี่เฮ็ดให้ท่านบ่ผิดหวังนะคะ เฮ็ดให้ท่านบ่ผิดหวัง พิจารณาเบิ่งคักๆเลย เอาพ่อ ท้ายคลิปมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับ เมื่อวานนี่ก็เขาสามนอยบนล่างให้นอยหนึ่งนี่ดอก ทั้งลาวกับเขานำอยู่ ได้ทั้งลาวทั้งนอยนะว่า โอไปเล่นลาวก็ได้อยู่ มันบ่เขาบนมันเขาล่าง ทั้งปีก็ได้ 13 นี่หรอกว่า โอกาสออกไปก็ได้ 13 31 อยู่ ทั้งคนก็สิได้แต่ 72 ตัว
แม่น
แต่ว่าผม มันก็บ่ออกไป มันก็อยู่ในชุดเต็มคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็อาจสิเข้าบนล่างก็ได้ แต่ว่าผมว่าก็ได้ แต่มัน
แต่ว่าเลขวินเข้าทั้งสามตัวเลยพ่อ
ครับ เลขวินเข้าเบิดแอดแหลกทั้งลาวก็ได้
เออ
ผู้ใดก็พออยากได้หลายคู่ก็จับไว้ในคุดรถวินนี่แน่นอนอยู่ กับตัวระวังกับตัววินนี่ เบิ่งใส่กันว่าระวังตัวใด ระวังตัวใดก็พยายามจัดตัวมันระวังอะนะใส่ ครับ มันสิเข้าดูอยู่ ตัวระวังนี่ ตัวเรื่องนึงก็เข้าอากลากอากลากมาเลยตัวระวัง มื้อนึงก็เข้าหน่อยๆดอก แค่ว่าหลุดแค่มือดอกตัวระวัง เข้าดี ตัวว่านี่ก็เข้าเข้ามา ที่บอกว่าตัวระวังก็ได้ น้อยก็ได้ มื้อนี้ก็จักสิมาบ่มาก็บ่รู้จักคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามันเคยมาก็สิมาคือเก่าล่ะว่า ผมว่าบ่หลุดแค่ๆดอก ครับ คำแนะนำก็มีส่ำนั้นละ
จ้าพ่อ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมชุดครอบจักรวาลกับของลุงหมาน มื้อนี้ลองเบิ่งเจ็ดนอย เทิงของพ่อพรหม เทิงของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางนี้ แล้วแอดก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าไผอยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะ ไผอยากเข้ากลุ่มไลน์ฮานอย เทิงพ่อพรหม เทิงอาจารย์สารคาม เดี๋ยวสิเอาอาจารย์สารคามมาลงอยู่ ฮานอย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทั้งเจ็ดนอย เจ็ดนอยคือกัน เดี๋ยวสิให้เพิ่นเฮ็ดส่งมาให้อีกเทื่อหนึ่ง สิได้ เพราะว่านอยนี่มันเป็น หลายท่านหลายคนว่า มันเข้าดี เข้าดีแล้วก็พอได้ค่าไข่อยู่เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดจะให้อาจารย์สารคาม ลุงหมาน พ่อพรหม นอยนี่ทั้งเจ็ดนอยเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขมันก็บ่ได้หลายตัวเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ท่านผู้ชมก็คัดตามนี้ น้อยๆ แคนๆ มื้อนี้แฮ่งลุงหมานบอกว่าบ่ต้องกลับเลยว่าซั่น ท่านผู้ชมลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เอา สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยมัดรวมทั้งเจ็ดนอยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ขอกราบขอบพระคุณพ่อที่ได้มาแชร์ตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปลาวพัฒนากันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ